วันนี้ Car2Day จะพามางาน เปิดตัวคันเร่งอัจฉริยะก้าวใหม่ของเทคโนโลยี EV Bike สัญชาติไทย โดย i-Motor ผู้ผลิตและจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งของไทย จับมือพันธมิตรระดับโลก Asahi Denso จากประเทศญี่ปุ่น คันเร่งอัจฉริยะออกแบบมาเพื่อยกระดับสมรรถนะ และความปลอดภัยของรถจักรยานยนต์ยุคใหม่ ภายใต้แนวคิด New Era of Electric Motorcycle Technology ยกระดับประสบการณ์การขับขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โดยนำระบบคันเร่งแบบคันโยกด้วยนิ้วโป้งมาใช้แทนการบิดแฮนด์แบบดั้งเดิม ช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมความเร็วได้ง่าย และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพียงใช้นิ้วโป้งกดคันโยกที่อยู่ใต้แฮนด์ขวา ซึ่งมี 2 แบบคือ คันโยกแบบกด และคันโยกแบบสไลด์ ซึ่งถูกออกแบบมาเสริมความสบาย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในเมืองหรือการเดินทางระยะไกล อย่างไรก็ตามระบบคันเร่งอัจฉริยะใหม่นี้กำลังอยู่ระหว่างเก็บข้อมูลเพื่อพัฒนา โดยคาดว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า และนวัตกรรมคันเร่งอัจฉริยะจะสามารถวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการได้ปีหน้า